กดติดตามแล้ว กรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป ฮุนไดเปิดตัว Tucson โฉมใหม่หมดทั้งคัน ซึ่งถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่มีดีไซน์สะดุดตามากที่สุดรุ่นหนึ่งในปีนี้ก็ว่าได้ ด้วยดีไซน์ของกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูซับซ้อนและมีมิติ ด้วยลวดลายที่เป็นเสมือนการนำเขี้ยวมาเรียงต่อกัน รวมถึงชุดไฟหน้าที่มีการจัดเรียงในลักษณะเดียวกัน ซึ่งรูปแบบดังกล่าวยังถูกนำไปใช้กับดีไซน์ของไฟท้ายอีกด้วย ทำให้รถรุ่นนี้ดูมีเอกลักษณ์และสังเกตเห็นได้ง่ายจากระยะไกล ห้องโดยสารภายในก็ได้รับการออกแบบใหม่ที่ดูเรียบง่ายสะอาดตา โดยเฉพาะบริเวณคอนโซลหน้าฝั่งผู้โดยสาร มาพร้อมจอแสดงผลกลางระบบ Infotainment ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว และระบบเชื่อมต่อของ Hyundai ที่เรียกว่า Blue Link โดยระบบปรับอากาศภายในจะถูกควบคุมด้วยการสัมผัสผ่านหน้าจอ Hyundai Tucson ใหม่มีขุมพลังทางเลือกทั้งเบนซิน ดีเซล และไฮบริด โดยรุ่นสูงสุดจะใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Plug-in Hybrid ที่มากับเครื่องยนต์เบนซิน ที จี ดี ไอ ความจุ หนึ่งจุดหก ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า สำหรับการทำตลาดในเมืองไทยนั้น ล่าสุดวันนี้ ฮุนไดประเทศไทยได้ออกมาให้ความชัดเจนแล้วว่า บริษัทยังไม่มีแผนในการเปิดตัวรถรุ่นนี้ในเมืองไทย พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ